ก็นี่นะครับ เดี๋ยวจะลองแกะเมล็ดของยิมโนอันนี้นะครับ อันนี้เป็นยิมโนไม่ใช่ด่าง ยิมโนทั่วไปธรรมดานี่แหละครับ แล้วก็จะเพาะลงในนี้ แล้วก็จะใส่อันนี้แล้วก็ปิดฝาไว้นะครับ ผ่าออกมาแล้วนะครับ สภาพก็จะเป็นแบบนี้ ไม่ค่อยชัด ถ่ายในที่มืด นี่นะครับ นี่นะครับ เนื้อมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนแรกว่าจะใส่กระถางเดียวแต่รู้สึกว่ามันจะแน่นไปหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูก่อน อาจจะแยกเป็น2กระถางครับ ก็พอลองกระจายกระจายดูแล้วมันก็ไม่ได้แน่นแออัดมากนะครับ ก็เลยว่ากระถางเดียวก็พอ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ไว้ในอันนี้ แล้วก็ปิดฝาเขียนวันที่นะครับ วันนี้วันที่ 17 สิงหาคมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทิ้งไว้เลย 3 เดือน เพราะว่าก่อนหน้านี้อินเคยเปิดมาแล้ว แล้วก็มันก็โตแต่ว่ามันช้ากว่า ทีนี้จะลองปล่อยไว้ 3-4 เดือนดูว่ามันจะแบบอาจจะ 5 เดือนเลยด้วยซ้ำว่ามันจะโตเร็วไหม นี่นะครับ ก็เรียบร้อยแล้ว เขียนชื่อไว้ แล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นกัน